เกิดใหม่เป็นเทพแห่งโอสถ อี พี ที่สอง รับเชิญรับฟังได้เลยครับ อ่านจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านฟาร์มาเตรียมตัวไว้ให้ดีนะเจ้าคะ ระหว่างทานอาหารท่านบรูโน่จะชอบทดสอบวิชาแพทย์เจ้าค่ะ
ตัวเราในตอนนี้เป็นบุตรชายของขุนนางตระกูลเดมิซิจะให้ครอบครัวนี้รู้ไม่ได้ว่าเราเป็นคนอื่น อ๋อ ตื่นแล้วหรือ อาการเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานนอนซมทั้งวันเลยนี่ ผมไม่เป็นไรแล้ว ขอโทษที่ทำให้ท่านพ่อเป็นห่วงครับ ผู้ชายคนนี้น่ะเหรอ แพทย์หลวงประจำจักรวรรดิบรูโน่เดอเดมิซิส
แม่เองก็เป็นห่วงว่าลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรไหมคะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ผมไม่เป็นไรแล้วครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ นี่คือครอบครัวของฉันสินะ
ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้
โอ้โห เมื่อกี้ฉันเพิ่งท่องจำหนังสือทั้งหมดที่นี่
ด้วยคำแนะนำของท่านบรูโน่ ฟาร์มาเลยได้เรียนวิชาแพทย์สำหรับเด็กมีพรสวรรค์ค่ะ
หนังสือพวกนี้เขียนด้วยมือทั้งหมดเลย ตระกูลนี่คงจะร่ำรวยกว่าที่คิดแฮะ สำหรับตอนนี้คงต้องจำให้ได้ก่อนทานอาหารเย็นแล้วนะ เดี๋ยวนะ ฉันจำหนังสือหน้านี้ได้ หน้านี้ก็ด้วย หัวข้อนี้ก็ด้วย ฉันจำได้ทั้งหมด เหมือนกับเคยอ่านมาก่อนอย่างนี้แหละ นี่มันความทรงจำของฟาร์มาตัวจริง ฟาร์มาตัวจริงไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว แต่ยังไม่มีใครรู้ ถ้าฟาร์มาตัวจริงอยู่ที่นี่ อาหารดีๆที่ครอบครัวจัดให้เพื่อฉลองการรักษาของเขา แบบนี้เหมือนยึดร่างคนอื่นเข้ามาเลยแฮะ รู้สึกไม่ดีน่ะ เอ๊ะ อาหารพวกนี้อร่อยมาก อ่า ใช่แล้ว เมื่อก่อนเราก็ห่วงงานจนไม่ได้ทานอาหาร อาหารเป็นสิ่งจำเป็นเพราะเป็นแหล่งพลังงานของร่างกายเป็นช่วงเวลาที่ได้ทานอาหารพร้อมกับครอบครัวแบบนี้
แต่คง
ที่เราต้องการนะไม่ใช่อาหารแต่เป็นร่างกายนี้ต้องใช้ชีวิตให้ดีกว่าเก่าแล้วนะ
ครั้ง ได้ยินมาว่าหัวใจเจ้าหยุดเต้นตอนที่โดนฟ้าผ่า โชคดีที่ยังรอดมาเหมือนว่ายาที่ข้าให้จะได้ผลดีน่านะ
ได้
ถ้าเตรียมยาช้าช้ากว่านี้ข้าเองก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับที่ผมรอดมาได้ก็เพราะว่าท่านพ่อช่วยเอาไว้ นี่ให้ยากับคนหัวใจหยุดเต้นเนี่ยนะ อย่างที่คิดไว้เลย เทคโนโลยีในการแพทย์โลกนี้ยังไม่เจริญเท่าไหร่ ช่วงที่อ่านหนังสือก็สรุปได้อยู่นะ เดี๋ยวนะ เรื่องแบบนี้มันทั้งบทสวด วิชาโหราศาสตร์ และวิชาคณิตศาสตร์ อยู่ในยุคกลางทั้งหมดนี่นะ แถมตำราพวกนี้ก็เป็นพิษต่อร่างกายทั้งนั้น เทคโนโลยีของโลกนี้มาได้แค่นี้งั้นเหรอ หรือว่าโลกนี้มีศาสตร์เวชศาสตร์อยู่ การแพทย์เลยพัฒนาไปในด้านนี้นั่นเหรอ ไม่สิ ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ วิชาพวกนี้เอามาใช้กับการรักษาจริงไม่ได้หรอก แล้วยังเขียนโดยอ้างอิงจากร่างกายที่รักษาสำเร็จต่ำมาก ต่ำเกินไป แบบนี้ไม่ดีแน่แฮะ ไม่อยากคิดเลยว่าทุกคนในโลกนี้ใช้วิชาแพทย์พวกนี้ในการรักษาเขาเชื่อมือหมอชาวบ้านที่มีเวทปลอมๆกันหรือไง
พวก
แบบนี้ไม่ใช่ยุคกลางแล้ว นี่มันยุคมืดต่างหาก
การแพทย์ในโลกนี้ไม่เหมือนกับโลกเดิมที่ฉันอยู่แม้แต่น้อย ถ้าผู้คนในโลกนี้ทานยาที่รักษาโรคได้จริง แทนยาไสยศาสตร์พวกนั้น คงเชื่อได้เลยว่าใช้ชีวิตได้ยืนยาวแน่
ฉันอยากชี้นำวิชาแพทย์ให้ถูกต้องและได้ผลจริง ด้วยความทรงจำและองค์ความรู้จากต่างโลก จะได้ยุคสมัยที่ยี่สิบเอ็ด
ฉันจะช่วยผู้คนในโลกนี้ได้ ฟามาจงตอบเรื่องยาที่ใช้รักษาแผลที่แขนของเจ้ามีส่วนผสมอะไรบ้าง และวิธีทำยาหงส์แห่งเทพธรณีทำอย่างไร
เอ่อ ครับท่านพ่อเอ่อ
พ่อ
ผงแห่งเทพธรณีมาแล้วคำถามวิชาแพทย์ที่ลอตเต้พูดถึง โชคดีที่เราจำผสมหลักคือ
ส่วน
หินไพไรต์ที่ผลิตจากเขต ลาฮาผสมต่อไปก็คือน้ำคาเซนโซ ลูกตาของกิ้งก่า และผงที่ได้จากปีกของค้างคาวนำส่วนผสมทั้งหมดชำระล้างด้วยแสงจันทร์และพร้อม
คาว
บทสวด จากนั้นนำไปต้มในน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นเวลาหนึ่งคืนต่อมานำไปตากแดดให้แห้งใต้แสงอาทิตย์เป็นเวลาสามวัน
วัน
นำยาที่ได้ไปบดอีกครั้งให้ละเอียดครับท่านพ่อ เอาของแบบนั้นมาทาบนตัวเนี่ยนะ
อืม เยี่ยมมาก สมกับเป็นลูกของข้า
ยังดีที่เราล้างออกซะก่อนไม่งั้นได้คันแน่ๆ
แล้วก็ฟาร์มายังรู้สึกไม่ดีอีกหรือ
เอ่อ ไม่ครับ
ถ้าอย่างนั้นข้าคิดว่าเจ้าก็พร้อมจะกลับไปเรียนกับเอเลนพรุ่งนี้สินะ
ครับ เข้าใจแล้ว ใครน่ะ
นี่มันแปลกๆอยู่นะ นายดูไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฟาร์มา ท่านบูโน่รีบไปช่วยนายทันที หัวใจนายหยุดเต้นไปตั้งชั่วโมงนึงน่ะ ถ้าไม่ได้ท่านบูโน่ นายคงจะได้ไม่รอดแน่
อ๋อเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละ บางทียาของบรูโน่อาจจะได้ผลจริงๆก็ได้
แล้วยังได้ยินมาว่านายมีแผลเป็นเล็กน้อยที่แขนนี่
เออ ไม่ใช่อะไรรุนแรงขนาดนั้นหรอก คงเรียกว่าแผลเล็กๆน้อยๆไม่ได้หรอก
ความทรงจำยังเลือนลางงั้นเหรอ คงเป็นผลกระทบสินะ ฉันได้ยินมาว่าคนที่โดนฟ้าผ่ามีโอกาสที่บุคลิกจะเปลี่ยนไป เป็นคนละคนแต่ว่าช่างเถอะ เดี๋ยวความทรงจำของนายก็คงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เราน่าจะดีใจที่นายยังไม่ตายดีกว่า
เออ ใช่แล้ว
แต่ยังไงคงจะไม่ได้ลืมศาสตร์เวชศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ๆ ยังจำได้ วิธีสร้างน้ำใส่แก้วน่ะ
งั้นวันนี้เราจะไม่เรียนวิชาแพทย์ แต่จะทดสอบศาสตร์เวชศักดิ์สิทธิ์ของนายกัน อ่า ที่นี่แหละ เหมาะสำหรับการฝึกที่สุด งั้นเริ่มจากพื้นฐานเลยแล้วกัน พวกอย่างพวกเราทุกคนมีคุณสมบัติในการใช้ศาสตร์เวชศักดิ์สิทธิ์ พวกเราแต่ละคนจะมี เทพพิทักษ์ประจำตัว
เออ ตรงนี้มันยาวไปอ่ะ ทุกคนพอดแล้วอ่านเอาเองนะ ขี้เกียจอ่าน แค่เนี้ย
กรณีที่บุคคลชั้นสูงไม่มีเทพพิทักษ์ จะถูกขับไล่ออกจากตระกูล การที่ชนชั้นสูงมีพื้นฐานเวชศักดิ์สิทธิ์
ชนชั้นสูงของโลกนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะ ยังดีที่เราใช้ศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์ได้
ในโลกนี้มีเทพสถิตอยู่มากพี่ชายของนายเพรี่กับท่านบูโน่มีเทพพิทักษ์องค์เดียวกัน
พี่ชาย
คือเทพแห่งโอสถ แพทย์ที่ใช้เวลาเวชศักดิ์สิทธิ์เฉพาะทางแบบนั้นไม่มีไม่กี่คนในทวีปนี้หรอกนะ มีงานถามอะไรอีกไหม
เออคือคุณสมบัติของธาตุล่ะ
มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากธาตุทั่วไป
ในสมัยก่อนได้รับคนที่มีคุณสมบัติไร้ธาตุ แต่ทางโบสถ์ก็ไม่ได้เจอผู้มีคุณสมบัติเช่นนั้นมาสามร้อยปีแล้วนะ
ถ้างั้นคนที่สามารถสร้างวัตถุอะไรก็ได้ด้วยความคิดมีคุณสมบัติอะไรล่ะครับ
ไม่มีใครทำได้หรอกนะ การสร้างวัตถุจะเป็นไปได้ตามคุณสมบัติของธาตุที่ติดตัวมาแต่เกิด ถ้าคนที่ทำแบบนั้นได้มีอยู่จริงจะเป็นพระเจ้าไม่ก็ปีศาจเท่านั้น
คง
อะไรกัน
แหละ
แล้วพลังของฉันมันคืออะไรกันหลังจากลองสร้างน้ำแล้ว
เมื่อวาน ไม่จริงน่า เราทั้งสร้างซัลเฟอร์ น้ำตาล ทองดำ เกลือ แล้วเราสร้างขึ้นมา แล้วจะทำยังไงให้มันหายไปล่ะ ได้ง่ายๆ
ถ้ารู้โครงสร้างเคมี แล้วก็จะอะไรก็ได้ฉันสร้างได้ทั้งนั้นแหละ
นะ ฟาร์มาไม้เท้าเธอล่ะ ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของสำคัญรองจากชีวิตของฉันชั้นสูงนะเราต้องพกติดตัวไว้ตลอดเวลานะ
ไม้เท้าอะไรอะ
โอ้ยตายแล้วลืมกระทั่งเรื่องนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไม้เท้าเป็นสิ่งชี้วัดพลังเวทศักดิ์สิทธิ์ของเรา มันเปรียบเสมือนดาบของเรา
ไม้นั่นน่ะนะ อ๋อ คิดคิดดูแล้ว น่าจะลืมเอาไว้ที่บ้านนะ ขอโทษที ลืมนะครับ
ตั้งใจหน่อยสิฟาร์มา งั้นฉันจะให้ยืมของฉันก่อนนะ ชี้ไปที่แม่น้ำและลองพูดว่าแอร์เลรูสช่วงสงครามนะพวกประชาชนน่ะใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้
ในดูสิ
เพราะมักจะต่อสู้กันด้วยผู้ใช้เวทศักดิ์สิทธิ์ผู้ใช้ศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์ที่เก่งกาจทำลายปราสาทแยกแผ่นดิน ถ้าออกจากกันได้ ทำได้ง่ายๆเลยล่ะพวกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในช่วงสงครามเท่านั้น
การต่อสู้
แต่เกิดขึ้นเพราะชนชั้นสูงแย่งชิงอำนาจกันก็ด้วยละดูให้ดีๆนะหอกวารี
เอา
ยอดจริงๆเลย เหมือนมีหอกพุ่งออกมาจริงๆด้วย
ท่าทีแบบนั้นแสดงว่าลืมทั้งหมดเลยใช่ไหม มันไม่ใช่วิชาที่ยากอะไรกันนั้นเลยนะ นายเองก็ทำได้
ผมเหรอ
ไม้เท้าของฉันออกแบบมาเพื่อใช้ศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูง นายอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่ก็ลองดูแล้วกัน
ให้ผมทำเต็มที่เลยหรือเปล่า หรือให้ผมออมแรงเอาไว้
ทำให้เต็มที่เลย แถวนี้ไม่มีเรือหาปลาซะด้วย เริ่มได้นึกภาพของศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์ให้ดี จากนั้นร่ายคำว่าหอกวารี
สายน้ำ ลูกของน้ำ สายน้ำกำลังไหลเข้ามา ใช่แล้วนี่แหละ สายน้ำเหล่านี้ จะพุ่งทะยานมาจากไม้เท้า โอ้ ทำไงดีล่ะ ถ้าไม่ทำอะไรแล้วก็แม่น้ำจะยุ่งเหยิงไปหมดแน่ ว้า หยุดแล้ว
นะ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 นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ฟาร์มา
ขอโทษครับ ผมกะแรงไม่ถูก ไม่บาดเจ็บใช่ไหม ผมตั้งสมาธิมากเกินไป เลยลืมท่องคาถา
นั่นมันไม่ใช่ปัญหานะ เดี๋ยวก่อน ทำไมถึงทำแบบนั้นได้ ทั้งทั้งที่ไม่ได้ร่ายคาถาล่ะ
เพราะว่าพลังของไม้เท้าละมั้งครับ
มันไม่เกี่ยวกับไม้เท้า เกิดอะไรขึ้นกับพลังของนาย ร่างกายของนายปกติหรือเปล่า
เอ๊ะ ผมไม่เป็นไรนี่ ปกติดี
ให้ตายสิ ตามฉันมา นี่ นายพูดว่านายเสียความทรงจำใช่ไหม ที่เป็นแบบนี้เป็นความผิดฉันแท้ๆ ฟาร์มาจับนี่ไว้ให้ทั้งสองมือ จับเอาไว้
นี่มันอะไรครับ
ไว้จะอธิบายทีหลัง เมื่อกี้นายน่ะอาจจะใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งชีวิตไปหมดแล้วก็ได้ จับให้แน่นๆสิ คนคนหนึ่งจะสามารถใช้พลังเวทศักดิ์สิทธิ์ได้แค่ปริมาณหนึ่งเท่านั้น ผู้ที่ฝึกศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์จะใช้วัดปริมาณพลังเวทที่อุปกรณ์วัดได้ สามารถแตะและระดับพลังเวทศักดิ์สิทธิ์จะแสดงออกมาเป็นรูปแบบแสงสี
อยู่ ๆ นายก็ใช้พลังมากขนาดนั้น ปกติแล้วพลังเวทศักดิ์สิทธิ์จะหายไปจนหมด และนายจะไม่สามารถใช้ได้อีก
เอเลน มีอะไรเหรอ
ไม่มีสีเกินขีดจำกัดฟาร์มาเกิดอะไรขึ้นกับนายกันแน่
เหยียบแว่นนะครับ
จังมาเถอะน่า
เกินขีดจำกัดเนี่ยมันคืออะไรเหรอครับ
ฉันต่างหากที่ควรเป็นฝ่ายถามเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับใครมาก่อนเลยนะ ไม่สิแม้แต่องค์จักรพรรดิ
งั้นเหรอครับ
ขอดูแขนหน่อยสินี่มันตราศักดิ์สิทธิ์ของเทพแห่งโอสถ
ลอตเต้ก็เคยพูดไว้แบบนี้เหมือนกัน แต่มันก็แค่แผลจากการฟ้าผ่าไม่ใช่เหรอครับ
พูดอะไรของนายน่ะคนปกติไม่รอดจากฟ้าผ่าหรอกนะ
แต่โอกาสที่คนเราจะรอดจากฟ้าผ่ารวมๆแล้วสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ
อย่ามั่วนะนายไปเอาเรื่องนี้มาจากไหนฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยถ้าไม่รู้แล้วก็แผลไฟไหม้นะไม่เรืองแสงหรอกนะเข้าใจหรือยังถึงฉันเองจะยังไม่เข้าใจก็เถอะเพราะคนทั่วไปไม่รอดจากฟ้าผ่าหรอกนะฟังนะฟาร์มาขีดพลังศักดิ์สิทธิ์ของนายอาจจะผิดปกติหลังโดนฟ้าผ่าก็ได้ตอนนี้ใช้สารศักดิ์สิทธิ์รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเหมือนมีพลังไหลผ่านร่างกาย เพราะแบบนี้ผมเลยไม่รู้สึกเหนื่อยเลยครับ
งั้นเหรอปกติแล้วถ้าใช้พลังเวทไปขนาดนั้นไม่มีใครยืนได้หรอกนะบางทีหมดสติไปหรือตายไปเลยก็ได้ฉันยังไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะเหลือพลังขนาดวัดมาวัดไม่ได้เลยฟังนะฟาร์มานายห้ามไปแตะเครื่องวัดพลังเวทต่อหน้าคนอื่นอีกเป็นอันขาดรวมทั้งพ่อแม่ของนายด้วยเดี๋ยวก่อนนะขอฉันดูอีกทีเออ
งั้นก็จบการเรียนการสอนสำหรับวันนี้แล้วกัน ครึ่งหนึ่งจะไม่ได้เรียนด้วยซ้ำ ช่างเถอะ
รอด้วยสิฟาร์มานายเดินเร็วไปแล้ว
ระวังด้วยนะครับ ทางมันชัน เป็นอะไรหรือเปล่าครับ มือสั่นใหญ่เลย
ก็เป็นนะสิฉันกลัวล้มเพราะมองทางไม่เห็นนะสินี่ฟาร์มานายได้พลังใหม่มาหลังจากโดนฟ้าผ่าใช่ไหมฉันคิดว่าดูแล้วสายเวทศักดิ์สิทธิ์ที่นายใช้ไม่น่ามีมนุษย์ใช้ได้หรอกนะอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเทพแห่งโอสถมาประทับร่างนายก็ได้ก็มันช่วยไม่ได้นี่นา นายโดนฟ้าผ่าจนหัวใจหยุดเต้นหลังจากฟื้นขึ้นมาคุณสมบัติเวทของนายก็เปลี่ยนบุคลิกนายก็เปลี่ยนนายเองจำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมฉันอยากเชื่อว่านายน่ะเป็นฟาร์มาคนเดิมที่ฉันรู้จักแต่นายไม่เหมือนเดิมนายต้องควบคุมพลังให้ได้นะนายจะไม่ทำอะไรเสี่ยงๆใช่ไหม
ผมจะพยายามครับ เธอคงจะกลัวมากเลยสินะ ในโลกที่เทพไม่ใกล้ชิดและมีบทบาทมากที่สุดกับผู้คน มนุษย์ที่มีพลังมหาศาลคงไม่ได้ถูกมองว่าเป็นมนุษย์ แต่ถูกเป็นสิ่งที่ถูกประทานโดยพระเจ้า จริงๆแล้วที่อยู่ในร่างกายนี้เป็นแค่นักวิจัยนะครับ แบบนี้ถ้ามีใครรู้เรื่องพลังของเรา เอเลนน่าจะเดือดร้อนน่าดู ก็ไม่แปลกที่เธอกลัวอยู่แล้วนะ นี่เอเลน ตอนที่ไม่มีแว่นลองทำแบบนี้ดูสิ นี่ไง
อืมทำอะไรของนายน่ะ
ไม่ได้เล่นนะ ลองทำดูสิ เอเลน กำมือให้หลวมๆและเป็นวงเล็กๆแบบนี้ แล้วลองส่องผ่านดูสิ
มองเห็นแล้ว มองเห็นแล้ว ฉันมองเห็นไกลๆแล้ว ยอดไปเลย นายรู้เรื่องนี้ได้ไงอ่ะ
แสงพวกนี้มันคืออะไร
เป็นอะไรเหรอ ฟาร์มามีอะไรติดหน้าฉันอยู่เหรอ
โทษทีไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้เธอเจ็บนะ
ไม่ใช่หรอก เป็นเพราะว่าฉันซุ่มซ่ามเมื่อเช้าน่ะ นายรู้ได้ไง ฉันไม่ได้ใส่ผ้าพันแผลแท้ๆ
นิ้วล็อกงั้นเหรอ
ตกลงมันเป็นเรื่องอะไรเนี่ย
สีมันเปลี่ยนไปแล้ว ก็ประมาณนั้นแหละครับ พิลึกน่าดูใช่ไหมล่ะครับ
นี่มันเหมือนกับเนตรศักดิ์สิทธิ์ของเทพแห่งโอสถ
เนตรศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอครับ
ตำนานกล่าวไว้ว่าเทพแห่งโอสถมีเนตรที่มองเห็นการบาดเจ็บและโรคภัยต่างๆได้ นี่นายเป็นใครกันแน่
เอเรน
นั่นไม่ใช่พลังที่จะครอบครองโดยมนุษย์นะ
นี่เอเรนเป็นอะไรหรือเปล่า
ฟ้า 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 ฟ้ามา เงา เงา เงาของนายอยู่ไหน ทำไมนายไม่มีเงา ฉันจะไม่บอกใครค่ะ ไว้ชีวิตฉันด้วย
เดี๋ยวก่อนเอเรน เอเรน แย่ละสิ ทำไงดีล่ะเรา
ขอขอบคุณผู้แปลที่แปลมังงะสนุกๆให้เราอ่านในวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
อ่านจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ